เดี๋ยวเรามาบินกันเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับดับครับดับโลพาสมาปึ๊บ เฮ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก อาร์ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมาต่อกันเลยนะครับผมกับ T-28 Trojan นะครับผม เดี๋ยวนะครับเราจะมา unbox นะครับแล้วก็จะไปบินกันด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันเลยนะครับผมนี่ความสวยงามของเขาลำนี้นะครับเป็นแบบว่ามีล้อหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมา ดูข้างในกันนะครับ แล้วก็ วางโชว์ให้ดูสวยๆนะครับ ว่าตอนประกอบเสร็จแล้วเป็นยังไงลุยครับ ครับนี่นะครับผมนี่นี่ก็จะเป็นอยู่เพียงไม่กี่รุ่นนะครับ ที่เขามีล้อหน้านะครับผม นี่ครับ สวยดีนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับใบพัดนะครับ ถ้าอยากจะใส่ใบแต่งนะครับ ก็สามแฉกสี่แฉกมีให้เลือกนะครับผมแต่งได้นะครับตามความชอบนะครับผม โอเคครับนี่นะครับ รูปร่างหน้าตาสเกลเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปบินกันครับผมลุยครับ ไปเจอกันที่สนามครับ ผมนี่ครับถึงสนามแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาบินกันเลยนะครับ เพื่อนๆ นะครับ ใส่แบตเตอรี่นะครับ เหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เดิมนะครับ ผมมีรีโมทตัวเดียวนะครับผมแต่ผมเล่นได้ทุกรุ่นเลยนะครับผม ในซีรีส์ Warbird นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะทดลองกับ ซีรีส์อื่นด้วยนะครับ ที่ใช้โปรโตคอลเดียวกัน ผมว่ามันต้องเล่นด้วยกันได้นะครับ เดี๋ยวจะลองเครื่องร่อนกับปีกบนอะไรเงี้ย อันนี้นะครับ แล้วเราก็เปิดรีโมท รอไฟค้างนะครับ ดันขึ้น ดันลง แล้วลองขยับ อ่า ขยับหาง rudder นะครับ คันเร่ง โอเค เรียบร้อยครับ ลุยได้เลยครับเพื่อนๆ ไปครับ โอ้โห ขึ้นง่ายมากเลยลำนี้ โอ้ตามลมมาเร็วอยู่นะฮะ อันนี้อันนี้ครับผมเบาคันเร่งนะครับ โนพาร์โอ้โห ทีแปดครับผม โทจันบินดีมาก นี่ตามลมครับซิ่งมาเลย ฟืด สูงหน่อย เตรียมครับ นี่คงสว่านหนึ่งรอบครับผม อ๋อเดี๋ยวครับมาขากลับมาเราจะตีลังกานะครับ ตีลังกาครับ ปึ๊บ โอ้ยวันนี้นะครับผม ลมกลางๆนะครับ วันนี้ลมกลางๆไม่แรงมากนะครับผมมีลมแต่ว่าไม่ได้แรงมากนะครับ อ่านี่ครับ ดับครับ ดับ low pass มาปึ๊บ เอ้ ถ้าเกิดว่าคนใช้ rudder เลี้ยวด้วยนะครับ มันก็จะเลี้ยวสวยงามมากนะครับผม เนี่ยใช้ rudder ช่วยนิดนึงนะครับ หางมันจะปัดๆนะครับ เลี้ยวไปเลี้ยวไปหางปัดๆ low pass low pass โอเคครับ เตรียมลงครับ ครับผม ยินดีครับผม T ยี่สิบแปด Trojan นะครับผมสำหรับนะครับเพื่อนๆสาวก Trojan ก็นี่ครับสะสมวางโชว์ได้นะครับ วันไหนเหงาๆว่างๆ อยากสนุกหยิบใส่แบตบินได้ด้วยนะครับผมโอเคครับนี่นะครับใส่ล้อตั้งโชว์หล่อๆได้เลย มาเล่น อาร์ ซี ครับเพื่อนๆสวัสดีครับ เดี๋ยวฝากติดตามรุ่นอื่นๆด้วยนะครับผมเพราะว่าซีรีส์ Warbird ของเขานะครับมีหลายรุ่นมากเลยใช้รีโมทตัวเดียวเล่นได้ทุกรุ่นเลยนะครับผมโอเคครับมาเล่น อาร์ ซี ครับสวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ